สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะครับเป็นเดือนที่คุณเองยังดูมีความโดดเด่นดีในกิจกรรมสิ่งต่างๆที่คุณทำนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะยังเลี่ยงได้ยากในเดือนนี้คือเรื่องของความหงุดหงิดหรือความที่ง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งยังคงจะเกิดขึ้นอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสได้รับอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็คงจะต้องมีการลงแรงนะครับแล้วก็ลุยอย่างจริงจังอยู่พอสมควรเลยและในเรื่องของการงานถือว่างานยังดูมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับแต่ก็ยังคงต้องเจอกับสภาวะของการแข่งขันสภาวะของการขัดแย้งอยู่ด้วยเช่นกันและในเรื่องของความรักนะครับถือว่าในเดือนนี้ความรักก็จะกลับมาอยู่ในช่วงที่ง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับแต่ก็จะมีจุดดีอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ในช่วง ที่ดาวกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะดูมีเหตุผลมากกว่าเดิมขึ้นส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับไฮไลท์ก็จะอยู่ช่วงวันที่ 19 ที่เกิดจันทรุปราคานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เรื่องของโชคลาภความสำเร็จในช่วงนั้นคาดหวังยากหน่อยแต่ในช่วงเวลาอื่นก็ถือว่ายังเกิดความสำเร็จโชคลาภกับคุณได้ในเกณฑ์ที่มันควรจะเกิดรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในเดือนพฤศจิกายน 2564 เนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยนะครับว่านี่เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคล เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 16 เนี่ยนะครับดาวพุธดาวตัวตนของคุณก็ไปอยู่ในช่องกระดุมพระช่องการเงินนะครับนั่นหมายความว่าคุณเองค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องส่วนใหญ่ไปกับเรื่องของการเงินนะครับแต่ดาวพุธดาวตัวตนของคุณเวลาไปอยู่ในช่องนี้ดาวยังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาภิมุขก็คือดาวยังมีกำลังโดดเด่นดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณยังมีศักยภาพดีคุณยังมีช่องทางการมองหาอะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเงินนะครับได้ดีนะครับมองหาช่องทางการเงินหาเงินหาทองได้ดีนะครับแต่การที่อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความอึดอัดมีความติดติดขัดขัดกับเรื่องของ การหาเงินหาทองอยู่ด้วยเหมือนกันและการอยู่ร่วมกับดาวอังคารซึ่งเวลาดาวพุธอยู่กับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกคู่ฝีปากกล้านะครับคู่กล้าคิดกล้าพูดเพราะฉะนั้นถือว่าคุณเองก็ยังมีความกล้าที่จะเจรจากล้าที่จะต่อรองอะไรเกี่ยวกับด้านของการเงินได้ดีนะครับแต่การที่ต้องอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน สิ่งหนึ่งที่จะเกิดกับคุณนะครับก็คือคุณก็ยังคงมีความหงุดหงิดง่ายนะครับยังมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งเพราะคุณอยู่ท่ามกลางกับดาวที่ก็เป็นคู่ศัตรูกันแต่ในส่วนอื่นที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับเพราะว่าดาวอังคารที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับดาวมาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประถือว่าก็เป็นเดือนที่สุขภาพของคุณดูมีความอ่อนแอหน่อยนะครับแถมต้องอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูนะครับแล้วก็คู่1กับ3เนี่ยก็เป็นคู่อุบัติเหตุจริงๆก็คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุอะไรเกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยแหละเพราะว่าอีกจุดหนึ่งก็คือการที่มีดาวมฤตยูนะครับมาคาอยู่ในช่องสุขภาพของคุณมันก็พร้อมจะเกิดความผันผวนอะไรได้ง่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้วถือว่ายังเป็นเดือนที่ต้องมีความระมัดระวังนะครับ และพอวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับการที่มีดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสย้ายกลับไปอยู่ในภพที่ชื่อว่าอรินะครับก็จากจุดนี้นะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายออกไปทำให้ดาวเสาร์ที่ก่อนหน้านั้นอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเขาก็จะดูมีความสบายตัวมากขึ้นเพราะดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในบ้านตัวเองอยู่แล้วดาวมีความแข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับก่อนวันที่8เนี่ยดาวพฤหัสมาอยู่ด้วยพฤหัสกับเสาร์อยู่ด้วยกันมันจะดูมีความอึดอัดเพราะฉะนั้นพอดาวมันมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยอึดอัดแล้วเนี่ยดาวเสาร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่าปุตตะนะครับการทำอะไรใหม่ๆความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆถือว่าคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้ดีขึ้นและมันจะอยู่ในอารมณ์ที่คุณเองเนี่ยอยากจะเริ่มอยากจะลองอยากจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับและการที่ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าอริดาวพฤหัสมาจากเรื่องของปัตตนิในเรื่องเกี่ยวกับความรักมันก็อาจจะง่ายกับการมีความขัดแย้งกับเรื่องของคนรักหรือหุ้นส่วนของคุณนะครับดาวพฤหัสมาจากคำว่าพันธุนะครับซึ่งแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องรถลาอสังหาหรือเกี่ยวกับครอบครัวเวลาดาวไปอยู่ในช่องอริคุณก็อาจจะต้องระวังการขัดแย้งกับคนในครอบครัวก็ได้หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่เรื่องของบ้านช่องรถลาอาจจะมีความชำรุดนะครับซึ่งก็อาจจะต้องคอยสังเกตนะครับแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมนะครับก็จะมีเกณฑ์ในการเกิดเรื่องแบบนั้นนะครับแต่พอวันที่ 17 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายดาวพุธตัวตนของคุณก็ย้ายนะครับซึ่งพอดาวย้ายมาอยู่ในช่องนี้ที่ชื่อว่าสหัชชะนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาได้อุดมเกณฑ์ถือว่าดาวมันก็ยังคงมีความสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับคุณเองทำอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อสื่อสารถือว่าก็ยังสามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่จุดหนึ่งที่มองในแง่ที่ดีก็คือในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินของคุณเนี่ยพอดาวอาทิตย์ย้ายออกไปเนี่ยดาวคู่ศัตรูมันไม่ได้อยู่ในช่องการเงินและมันก็จะดูดีขึ้นแต่ ดาวพุธที่ย้ายไปตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับเล็งไปเนี่ยมีดาวราหูเล็งอยู่ซึ่งดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพุธดาวตัวตนของคุณและราหูกับพุธคู่นี้มันเป็นคู่ของการมีปากเสียงนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งพอดาวพุธย้ายไปหลังวันที่17คุณจะต้องไปมีการเจรจามีการติดต่ออะไรมากขึ้นนะครับคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดจากการเจรจาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวตัวตนของคุณก็มาจากเจ้าเรือนเจ้าของช่องที่ชื่อว่าอริที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อนะครับอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพวกข้อมูลข่าวสารถือว่าต้องระวังนะครับและดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในช่องสหัชชะอาจจะไปเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ไปร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าวินาศคุณอาจจะต้องเดินทางไปในที่ที่มันมีความไม่คุ้นเคยก็ได้นะครับซึ่งเวลาดาวอาทิตย์นะครับเจอกับดาวราหูด้วยมันจะดูมีความแปรปรวนเพราะฉะนั้น การเดินทางหลังวันที่17นะครับอาจจะต้องวางแผนการเดินทางให้ดีเพราะมันง่ายต่อการที่คุณจะหลงทางในการเดินทางด้วยเหมือนกันนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์บ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพพันธุนะครับซึ่งตำแหน่งนี้ดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่ามีความยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีโอกาสกับเรื่องของการเงินอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นกับคุณคุณอาจจะมีช่องทางของเงินก้อนใหญ่ๆที่เข้ามาจากทางครอบครัวญาติพี่น้องนำพามาก็ได้หรือคุณอาจจะได้เงินจากอะไรที่เกี่ยวกับด้านของพวกอสังหานะครับถ้าเกิดคุณทำในด้านสายอสังหาก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันแต่เวลาดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรมันจะต้องมีการลุยตั้งอกตั้งใจนะครับเต็มที่กับเรื่องการเงินแต่มันจะมีโอกาสได้เงินใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับ แต่การที่มีดาว3ดวงอยู่ในช่องการเงินคือดาวพุธดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีแต่ช่องทางของการได้อย่างเดียวนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยคือดาวตัวตนของคุณและก็ดาวการงานแสดงว่างานยังสร้างรายได้สร้างการเงินของคุณได้ดีคุณเองมีช่องทางในการมองหาเรื่องของเงินของทองได้ดีนะครับแต่ดาวอาทิตย์มาจากคำว่าวินาศนะครับอาจจะหมายความว่าคุณมีโอกาสจะมีเงินที่เข้ามาจากช่องทางออนไลน์อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือได้เงินอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดก็ได้เหมือนกันแต่วินาศมันก็แปลว่าสูญเสียเสียหายได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องมีช่องทางในการใช้จ่ายเงินออกไปด้วยเหมือนกันนะครับและดาวอังคารก็มาจากคำว่ามรณะ ถ้ามองในมุมที่เป็นมุมเข้าก็คืออาจจะได้เงินอะไรจากที่ไกลเงินชดเชยอะไรต่างๆเข้ามานะครับแต่ถ้ามองในมุมที่จะต้องออกไปก็คือมรณะมันก็แปลว่าสูญเสียออกไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีเหตุจะต้องมีการใช้จ่ายเงินด้วยเหมือนกันและเวลาดาวการเงินไปอยู่ในช่องพันธุและได้ตำแหน่งมหาจักรมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอยากจะมีการซื้ออสังหาอะไรใหญ่ๆนะครับอสังหาใหม่ๆด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวยิ่งหลังวันที่ 8 ที่ดาวพฤหัสเขาย้ายออกไปมันทำให้ดาวปุตตะดูมีความแข็งแรงนะครับเพราะดาวเขาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองมันจะกระตุ้นให้คุณมีความรู้สึกอยากได้อะไรใหม่ๆอยากซื้ออะไรใหม่ๆอยากทำอยากลองอะไรใหม่ๆซึ่ง เวลาที่ดาวการเงินไปอยู่ในพันธุนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยอยากจะมีการซื้ออสังหาอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะมีการกู้หนี้ก็ได้เพราะดาวที่เกี่ยวกับอสังหาไปอยู่ในช่องของคำว่าอรินะครับมีการขอสินเชื่อเกี่ยวกับด้านของอสังหาก็มีโอกาสใช้เงินก้อนใหญ่ๆอยู่ด้วยเหมือนกันและการที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่ในช่องการเงินมันทำให้ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันมีความขัดแย้งเกิดได้ง่ายเหมือนกันยังคง อะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินคงต้องมีการแข่งขันมีการขัดแย้งอยู่ตลอดนะครับแต่พอเดี๋ยววันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายออกดาวพุธย้ายออก อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ดีขึ้นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณเนี่ยไอ้เรื่องของความขัดแย้งนะครับทางด้านเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรต่างๆทางด้านการเงินมันก็อาจจะลดลง มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ 16เนี่ยดาวการงานของคุณก็มาอยู่ในช่องการเงินนะครับดาวได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่างานในช่วงนี้ยังดูมีความโดดเด่นดีและงานยังคงสร้างผลตอบแทนสร้างรายได้ที่ดีนะครับงานอาจจะมาเกี่ยวกับด้านของการเงินเยอะหน่อยในช่วงต้นเดือนนี่นะครับและการที่มีดาวเกตมาอยู่ในช่องการงานซึ่งดาวเกตเนี่ยมันดูหมายถึงความหลากหลายความปั่นป่วนงานในเรื่องการงานอาจจะดูปั่นป่วนหน่อยดูไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่มันจะมีความหลากหลายของงานที่เข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้พอการที่ดาวการงานของคุณเนี่ยต้องมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารในช่องที่เกี่ยวกับด้านของการเงินนะครับดาวอาทิตย์มาจากคำว่าวินาศถือว่าในเรื่องการงานมันก็ดูมีความอึดอัดยังคงมีความไม่นิ่งมีความผันผวนอยู่ด้วยเหมือนกันและ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันและอยู่ร่วมกับดาวการงานของคุณทำให้ในเรื่องของการงานมันจะอยู่ในสภาวะของการแข่งขันและก็สภาวะที่จะต้องมีการขัดแย้งมีการถกเถียงมีการแย้งกันอยู่ ตลอดด้วยเหมือนกันในช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอวันที่ 17 นะครับดาวอาทิตย์ย้ายดาวพุธดาวการงานของคุณก็ย้ายเหมือนกันย้ายไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับสหัชชะการเจรจาการติดต่อสื่อสารด้านการตลาดงานขายงานในหน้าอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งนะครับซึ่งถือว่าดาวพุธตำแหน่งนี้มันยังได้อุดมเกณฑ์ก็ยังมีความสมบูรณ์ในงานด้านนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่จุดหนึ่งที่จะต้องระวังจากการที่ดาวการงานของคุณมาอยู่ในจุดนี้นะครับเพราะดาวการงานของคุณโดนดาวราหูเล็งนะครับซึ่งดาวราหูกับดาวพุธการงานของคุณเนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันจะทำให้การงานดูมีความขัดแย้งง่ายนะครับพร้อมที่จะมีปากมีเสียงกันนะครับและดาวราหูเองก็มาจากคำว่าอริซึ่งเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคการแข่งขันอยู่แล้วนะครับและดาว อริก็มาอยู่ในช่องสุภะนะครับมันเป็นช่วงที่ปกติคุณก็ง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวการงานของคุณมาอยู่ในจุดนี้คุณต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการติดต่ออะไรให้มากนะครับโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะมันอาจจะมีผลทำให้ ไปขัดหูขัดตาหรือง่ายต่อการ ขัดกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายได้ง่ายเหมือนกันในช่วงนี้และอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารเอกสารอะไรต่างๆนะครับจะต้องมีความชัดเจนนะครับเพราะเวลาที่ดาวราหูกับดาวอาทิตย์เจอกันนะครับมันจะมีความ แปรปรวนความไม่ค่อยชัดเจนและมันมาสัมพันธ์ในเรื่องสหัชชะที่หมายถึงการเจรจาการติดต่อสื่อสารเพราะฉะนั้นทุกอย่างคุณจะต้องมีความรอบคอบไม่งั้นมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งในด้านการงานของคุณได้ง่าย มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่7เนี่ยดาวความรักของคุณมาอยู่ในภพที่ชื่อว่าปุตตะนะครับความสดใสนะครับอะไรที่มันดูมีความสดชื่นได้ดีเพราะฉะนั้นถือว่าความรักของคุณในช่วงต้นเดือนก็ยังอยู่ในจุดที่ดูสร้างความสดใสความสดชื่นของคุณได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะที่ใช้คำว่าดีในระดับหนึ่งเพราะดาวพฤหัสตำแหน่งนี้นะครับจริงๆมันเป็นตำแหน่งที่เขามีความอ่อนกำลังถือว่าความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่อย่างน้อยอยู่ในช่องที่มันมีผลดีกับคุณนะครับมันก็เลยทำให้ยังดูมีความสดใสนะครับดาวพฤหัสเวลาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันยังคงมีความอึดอัดความรักก็ยังคงมีความอึดอัดนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังอยู่ในมุมที่มันสร้างความสดใสสดชื่นให้คุณได้บ้างในช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอหลังวันที่8นะครับดาวพฤหัสเขาก็จะเริ่มเดินหน้านะครับข้ามนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมในเรื่องเกี่ยวกับภพอริซึ่งแปลว่าปัญหาอุปสรรคการแข่งขันการขัดแย้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ความรักของคุณหลังวันที่ 8 พฤศจิกาไปเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่มันง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับแต่มุมมองหนึ่งที่มันอาจจะดูดีขึ้นหน่อยก็คือในช่วงหลังวันที่ 8 เนี่ยดาวพฤหัสเขาจะเดินแบบเดินหน้าแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาจะมีการเดินแบบถอยหลังเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ดูไม่ค่อยมีเหตุมีผลในการขัดแย้งกันนะครับแต่อย่างน้อยพอดาวพฤหัสเขาเดินหน้าเนี่ยถึงแม้จะยังมีความขัดแย้งแต่มันจะดูมีเรื่องของการมีเหตุมีผลกันมากขึ้นมีความยับยั้งชั่งใจกันมากขึ้นนะครับแต่ในเดือนนี้จากการที่ดาวตัวตนของคุณเองต้องอยู่กับดาวที่มันมีความขัดแย้งจริงๆอาจจะเป็นการขัดแย้งในเรื่องอื่นแต่มันก็ทำให้สภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันง่ายต่อความหงุดหงิดและการขัดแย้งนะครับถึงแม้จะย้ายมาหลังวันที่ 17 ดาวก็ยังเจอกับดาวปัญหาดาวความขัดแย้งการมีปากมีเสียงอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับคุณอาจจะต้องหากิจกรรมอะไรที่ทำที่มันเหมือนเป็นการแข่งขันกันชวนกันไปเล่นกีฬา ชวนกันเล่นเกมก็ได้หรือทำอะไรที่มันมีการแข่งขันกันแข่งกันเก็บเงินแข่งกันลดน้ำหนักอะไรต่างๆให้มันมีสภาวะของการแข่งขันกันเองระหว่างคุณกับคนรักของคุณมันจะได้ทำให้คำว่าอริถูกแปลว่าการแข่งขันมันจะได้ลดความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับถ้าเกิดคุณจะได้พบเจอกับความรักแน่นอนครับในช่วงต้นเดือนจนถึงก่อนวันที่ 6 เวลาที่ดาวมันมาอยู่ในภพปุตตะอะไรใหม่ๆนะครับถึงแม้มันจะยังไม่มีความโดดเด่นยังไม่ได้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่คุณต้องการเพราะดาวมันเป็นนิจนะครับแต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเข้ามาให้มีความชุ่มชื่นหัวใจซึ่งหลังจากวันที่ 8 นะครับพอดาวไปอยู่ในภพอริเหมือนกับคนที่เข้ามานอกจากจะมีความไม่ค่อยกินเส้นกันนะครับยังอาจจะนำเรื่องของปัญหามาให้ก็ได้ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวจันทร์นะครับก็หลักการเดิมครับถ้าเป็นการดูแบบรวมแบบนี้เราก็จะดูกันแบบละเอียดโดยการตามดาวจันทร์ดาวโชคลาภของคุณแต่ถ้าเกิดเป็นการดูเฉพาะบุคคลคุณก็คงต้องไปย้อนดูว่าตอนคุณเกิดดาวจันทร์อยู่ในบ้านของดาวดวงไหนก็อาศัยดูดาวดวงนั้น ประกอบเป็นหลักแล้วก็ดูดาวจันทร์ในการกระตุ้น เป็นตัวเสริมว่าในเรื่องอะไรนะครับโชคลาภก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับคราวนี้ถ้าเรามาดูกันแบบละเอียดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 จริงๆดาวจันทร์เนี่ยจะมาอยู่ในช่องนี้ในตั้งแต่วันที่ 1 ตอนหลังบ่าย 2 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เวลาดาวโชคลาภมาทับตัวเนี่ยมันเป็นจังหวะวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยคุณมีโอกาสของการมีโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณได้ดีเลยเพราะดาวโชคลาภดาวจันทร์ของคุณตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับลาภผลความสำเร็จของคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับมีโอกาสของการมีโชคซ้อนโชคอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับช่วงวันที่3ถึงวันที่5นะครับดาวโชคลาภของคุณก็มาอยู่ในช่องการเงิน ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสมีโชคลาภมีความสำเร็จเกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงินที่คุณทำและในเดือนนี้โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรมันดูมีความยิ่งใหญ่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินลุยได้เต็มที่จะยิ่งมีโอกาสการเงินใหญ่ๆนะครับมีโชคลาภทางการเงินใหญ่ๆได้ดีและดาวโชคลาภก็อยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่มิตรคือดาวตัวตนของคุณด้วยถือว่าคุณเองทำอะไรในด้านการเงินในช่วงนี้จะมีโชคลาภได้ดี ช่วงวันที่6ถึงวันที่7นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะครับถึงแม้ตำแหน่งนี้ดาวจะมีความเป็นนิดนะครับดาวมันจะดูมีความอ่อนกำลังแต่ก็ยังเหมือนเดิมมันเป็นดาวแบบที่เป็นนิดเล็งนิดเพราะฉะนั้นโชคลาภอาจจะเป็นโชคลาภอะไรที่มันไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่มันก็มีโอกาสสามารถต่อยอดนะครับที่จะเป็นอะไรความสำเร็จโชคลาภอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับด้านของการเจรจาด้านการตลาดอะไรต่างๆมีโอกาสของการสำเร็จได้ดี ช่วงวันที่8ถึงวันที่9นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในช่องพันธุนะครับก็อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินว่าในเดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่มีโอกาสด้านการเงินอะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังหาใหญ่ๆด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องของโชคลาภหรือความสำเร็จอะไรที่เกี่ยวกับด้านของอสังหานะครับหรือครอบครัวนำพาอะไรมาให้นะครับเกี่ยวกับความสำเร็จและโชคลาภของคุณซึ่งจะเป็นโชคลาภทางการเงินที่ใหญ่ด้วยเหมือนกัน ช่วง 10ถึง11นะครับดาวโชคลาภของคุณก็มาอยู่ในช่องปุตตะเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับการทำอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะสิ่งที่คุณอยากเริ่มอยากทำเนี่ยนะครับถือว่าถ้าเกิดคุณทำคุณก็จะทำได้สำเร็จได้ดีนะครับแต่ดาวโชคลาภตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันเป็นประนะครับมันอาจจะดูมีความชัดเจนมั่นคงกว่าหากคุณเป็นคนไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับเกี่ยวกับลาภผลของคนอื่นเนี่ยนะครับในช่วงนี้ในด้านการลงทุนในด้านการเสี่ยงโชคถ้าคุณเป็นคนจัดการให้คนอื่นเนี่ยมันอาจจะทำได้ดีกว่ามีความมั่นคงกับคุณได้ดีกว่าหรือเวลาคุณจะลงทุนจะเสี่ยงโชคอะไรคุณก็อาจจะตามเขาไปถือว่าก็อาจจะส่งผลดีกับคุณ ช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในภพอริก็อาจจะ โชคลาภอาจในแบบปกติอาจจะดูเกิดขึ้นได้ยากหน่อยดูมีอุปสรรคหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิด คุณทำอะไรเกี่ยวกับด้านการสอบการตรวจสอบการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับและเป็นการไปร่วมไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งในช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสดีเพราะดาว ดาวจันทร์นะครับโชคลาภของคุณอยู่ในภพอริและก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสปัตตนิที่แปลว่าการไปร่วมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการสอบการแข่งขันอะไรต่างๆอันนี้ถือว่าคุณจะทำได้ดี ช่วง 14 ถึง 16 นะครับดาวโชคลาภของคุณก็มาอยู่ในภพปัตตนิอาจจะมีโชคลาภเข้ามาจากการไปร่วมหรือว่าเพศตรงข้ามหรือว่าคู่ของคุณนำพาเรื่องของโชคลาภมาให้เพราะว่าเวลาที่ดาวโชคลาภมาเล็งเนี่ยมันมักจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาแต่โชคลาภในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นมากนักเพราะมันเป็นดาวราหูล่าจันทร์มันทำให้ดาวจันทร์โชคลาภของคุณดูมีความอ่อนกำลังมีความไม่ค่อยแน่นอนในช่วงนี้ ช่วง 17 ถึง 18 นะครับดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในช่องมรณะถ้าเป็นโชคลาภในแบบปกติอาจจะดูว่ายากหน่อยอาจจะดูว่าเสื่อมลงนะครับแต่ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยตำแหน่งนี้มันได้ตำแหน่งอุจจาวิราชดาวมีความโดดเด่นได้ตำแหน่งมหาจักรดูมีความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมีโชคลาภอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆแต่อาจจะต้องเกี่ยวกับด้านของต่างประเทศเกี่ยวกับด้านของสายสุขภาพหรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภที่มันเป็นของเก่าๆสิ่งที่เคยได้สัมพันธ์มาก่อนนะครับอาจจะมีโอกาสเกิดจากโชคลาภแบบนั้นได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นจังหวะที่มีโอกาสได้เรื่องของพวกเงินชดเชยอะไรเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยเหมือนกัน ช่วง 19-21 นะครับดาวโชคลาภของคุณมาได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับมีกำลังสูงสุดนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยบังเอิญมันเป็นเดือนที่มีเหตุของการเกิดจันทรุปราคานะครับจันทรคราสนะครับซึ่งมันจะทำให้ดาวจันทร์เนี่ยนะครับดูอ่อนกำลังนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ในช่วงนี้เนี่ยปกติมันควรจะเป็นช่วงที่มีโชคลาภอะไรใหญ่ๆได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอะไรใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เลยอาจจะทำให้ในเรื่องของโชคลาภอาจจะคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ ช่วง 21-23 นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในช่องการงานนะครับก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่มีโชคลาภทางการงานเข้ามาได้ดีทั้งปริมาณและทั้งความหลากหลายเพราะเดิมก็มีดาวเกตอยู่แล้วนะครับและอาจจะเป็น งานที่มันต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของความ พิถีพิถันก็ได้นะครับอะไรประมาณแบบนี้ถือว่าจะเป็นช่วงที่มีโชคลาภได้ดีโดยเฉพาะ งานที่เกี่ยวกับด้านของการเจรจาเพราะดาวโชคลาภมาอยู่ในการงานส่วนดาวการงานไปเกี่ยวกับด้านของการเจรจาซึ่งถือว่าก็จะสำเร็จได้ดีในช่วงนี้ ช่วง 24-26 นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรโชคลาภมีความเข้มแข็งมั่นคงสม่ำเสมอดีมีโอกาสของการมีโชคลาภได้ดีแถมดาวจันทร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ก็เป็นปทุมเกณฑ์อีกนะครับได้รับความร่วมมือได้รับการตอบสนองได้ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือความสำเร็จต่างๆที่คุณจะลงมือทำเนี่ยนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือถ้าเกิดคุณมีเหตุต้องทำอะไรเกี่ยวกับการตรวจสอบการสอบการแข่งขันในช่วงนั้นมันอาจจะ ความสำเร็จทางด้านนี้อาจจะดูอ่อนหน่อยแต่ความสำเร็จในด้านอื่นยังคงมั่นคงดีเพราะว่าดาวมันเป็นจันทร์ล่าราหูมันทำให้ดาวราหูอ่อนซึ่งดาวราหูมันมาจากคำว่าอริการแข่งขันการตรวจสอบนะครับมันอาจจะไม่ค่อยดีในเรื่องนั้นแต่ในความสำเร็จเรื่องอื่นยังถือว่าดีมั่นคงดี 26-28 นะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในช่องวินาศก็ โชคลาภอาจจะดูเกิดได้ยากหน่อยนะครับยกเว้นว่าโชคลาภที่ไปสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับด้านของต่างประเทศด้านออนไลน์นะครับก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ก็ดูมีความแปรปรวนสูงเพราะดาวที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเองก็เล็งอยู่กับดาวราหูซึ่งมันมีความแปรปรวนค่อนข้างสูงและ 29-30 ดาวโชคลาภกลับมาทับตัวอีกครั้งนะครับมาได้ราชาโชคด้วยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่คุณจะมีโอกาสของการเกิดโชคลาภกับคุณได้ดีโดยเฉพาะที่คุณเองก็ไปเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อสื่อสารงานในหน้าอะไรต่างๆนะครับงานขนส่งซึ่งเรื่องพวกนี้คุณจะทำได้สำเร็จได้ดีได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ